มาผมมาอัปเดตถนนคนเดินแม่สายนะครับ ในวันนี้วันวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย สิบเก้า สิบเก้า น่าจะสิบเก้านะครับ พฤศจิกายนสองห้าหกสามครับ ของขายถือว่าเยอะมาก คึกคักมากครับ อันนี้จะเป็นโซนที่ขายตั้งแต่โซนบริเวณตรงศาลเจ้านะครับ ก็จะมีพวกเย็นตาโฟ นมสดเกาลัดนะครับ ช่วงเย็นนี่คือโอ้โหเกาลัดขายเยอะมากนะครับ ลอดใต้สะพานไปนี่คือของขายคึกครื้นคนมาเที่ยวเยอะแล้วนะครับนะ ส่วนกลางคืนเนี่ยร้านบริเวณโซนที่เป็นแนวนอกสะพานก็จะไม่มีก็จะมีร้านค้าที่เนี่ย ที่เขามาตั้งเนี่ยก็คือจะขายทั่วๆไปเลยนะครับ ก็เป็นของขายทั่วไปขนมปังอะไรเงี้ยนะ มีคนละครึ่งด้วยนะครับนะ พวกอาหารอะไรเนี่ยมีมีมีเยอะมากครับ แต่ว่าผมเดินให้ดูผ่านๆนะครับ ผมจะไปดูโซนที่เป็นหน้าตลาดนะครับเนี่ย ขนมปังพม่าที่ว่าขายดีๆที่ผมชอบกินก็มีนะครับตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเออต้องซื้อ นะครับ ซื้อเลย อันเท่าไหร่ครับ
อันละแปดสิบบาทค่ะ
นะครับเออราคาทางฝั่งโน้นเอาให้หนึ่งอัน อันนี้ของแท้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะมีของแท้กับของเทียมผมไม่รู้อะเขาบอก <laughs> เอาอันหนึ่งครับแปดสิบบาทนะ
เอาอันเดียว
แต่นู้นเอาเอามาขายได้อยู่ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อนะโอเคจ่ายตังค์ อ่านี่ครับแบงค์ร้อยเลยนะโอ้มี ยังยังยังมีงบอยู่ครับตอนนี้ ยังได้อยู่ยังช้อปปิ้งได้อยู่นะครับ ก็เดินดูเรื่อยๆครับ ก็จะมีเกาลงเกาลัดมีอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้คือแบบนั่งทำงานครับ อยู่ด่านแม่สายนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆของน้องแป้งเขาก็ถ่ายไว้เยอะนะ เห็นพระเอกหน้าตาหล่อๆอยู่คนเดียวแหละนะแบบว่ามาเป็นเดอะไอดอลเดอะไอดอล ไอดอลนะฟังให้ชัดนะอย่าฟังเพี้ยนนะ ของของของทางฝั่งกันเนี้ยนะ เป็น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 อยู่ในร่วมจอด้วยนะครับ ไม่บอกว่าเป็นช็อตไหนนะครับโอ้เด็กเส้นทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะ <laughs> เต็มที่ได้ตะโกนคุยกันนะอ่าโอเคเน่เน่เน่นะครับเดินเดินก่อนเดี๋ยวจะไปเอานมด้วยนะครับ เดินเดินให้ดูทีละฝั่งเลยนะครับ ก็ตอนนี้จะเดินมาช้อปปิ้งผมจะมาอัปเดตว่าเออมีร้านอะไรขายบ้างแต่ว่าผมคงเดินนิดๆหน่อยๆนะครับ จะเป็นร้านค้าที่น้องแป้งมาซื้อประจำอะร้านป้าจ๋ามเนี่ยไม่รู้จะยังไงเนี่ย นี่มีปิ้งย่างมาลา อันนี้ร้านที่แม่แม่น้องแป้งมาซื้อบ่อยๆครับ ขนมปังปิ้ง แล้วก็จะมีข้าวปุ๊ก
โอ้โห
มาคนเดียว <laughs> อย่าอย่าเพิ่งถาม เอาเอาเอาหนุนหน่อยดีกว่าเอาหนุนนะเอา
ก็งา
เอาเอาเอาข้าวซอย ข้าวซอยทรงเครื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาหนุนทีละร้าน
เหรอ
<laughs> พอดีน้องแป้งสั่งไว้
แม่สั่งไว้เลยเหรอ
ครับ
มาเมื่อไหร่อ่ะอยู่เชียงตุง
มาเมื่อสองวันใครน้องแป้งอะไม่ได้ข้ามมาอยู่ฝั่งกันโน้น
คนนั้นแหละ
เอาให้ผมแผ่นหนึ่งก็ได้ครับ อันหนึ่งแผ่น ซื้อไว้เยอะมากเลยเมื่อกี้ก็ไปซื้อนมสด เอาเอาทรงเครื่องแผ่นหนึ่งนะป้าจ๋าม
ไม่เลย
กินคนเดียวเก็บตังค์นะ
ลุงดูถึงวันอ่ะไปเชียงตุงอ่ะ
ดุงดุงลุงไหน แฟนแฟนอ๋อแฟนป้านะอ่าทำทำหน่อย
เออ
อ่านี่ครับ
อันนี้ไหม
มาอุดหนุนกันนิดๆหน่อยๆนะต้องเก็บตังค์นะ คือซื้อไปเยอะไม่มีคนกินไงเนี่ยเนี่ยซื้อเต็มตัวเลยเนี่ยเด็ก
ซื้อทำไมนะขนมปังเหรอ
ขนมขนมปังทางฝั่งท่าขี้เหล็กไง
เออ
เดี๋ยวเขาปลูกงาไปซื้อร้านนู้นเขาหน่อยเอ้ยเขาเขาอะไรนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งอะไรนะ
ข้าวเหนียวจีถั่วเน่า
เออข้าวเหนียวจีน่าเออน้องแป้งนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาไปให้เขา
แป้นไม่มาเหรอ
ฮะ
น้องแป้นไม่มาเหรอ
อยู่ฝั่งกันนู้นอยู่เลย
เหรอจะข้ามไปไง
ไม่ไม่ข้ามไม่ได้ไง <laughs> ไม่ข้ามไงข้ามไปก็เป็นเรื่องนี่
เออ
แล้วแล้วช่วงนี้เป็นไงป้าลูกค้าเยอะไหม
โอ้มันก็
เงียบเนาะ
ไปอย่างไง
ไม่เหมือนกับตอนเปิดด่านเนาะ
ขาย ขายนี่เนาะ
เออก็เอาขายพอได้นะ
จะขายใส่หมูเหรอลูก
ฮะ
จะขายใส่หมู
เอาใส่หมูพอไข่อ้วนเออเดี๋ยวอ้วนครับแค่นี้ก็
ขายไม่ใส่แล้วเนาะ โอ้โห
กลัวอ้วนป้า
โอ้โห
นะ
ลุงบอกว่ารู้จักไหมคนเนี้ยเอาอันนั้นน่ะรู้จักอยู่โทน
อ๋อลุงลุงไหน
แฟนน้องแฟน แฟนป้าไง
อ๋อครับเขาอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งฝั่ง
ฝั่งนี้แหละ
อ๋อนึกนึกอยู่ฝั่งกันโน้น
เออ แล้วลูกนี่อยู่ฝั่งเจงอยู่เจงตุงอ่ะ
อ๋อแล้วครับ นี่นะไม่ได้กินข้าวซอยป้าจ๋ามานานแล้วอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งแผ่นเดี๋ยวจะไปสั่งข้าวเหนียวจี
เอาอย่างเจ้าลูก
เดี๋ยวผมมานะป้า
จ้า
เดี๋ยวจะมารับนะ
จ้าจ้า
อ่าโอเคไปกันต่อครับ นี่ ครับเดี๋ยวจะมาป้า ก็ดูครับมีข้าวก้อนชิ้นอาหารไทยใหญ่นะครับ เราก็จะมีพวกปลาปิ้งหมอเอากับข้าวนะครับ ข้าว ข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวจีข้าวเหนียวจี ข้าวเหนียวจีเจ้าของร้านหาย
แต่ว่า
<laughs> ข้าวเหนียวจีไปไหนเอ่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ครับ
เอาพี่ โอ้โหสวัสดีครับ ครับ
เมื่อกี้เห็นแวบๆเอาเอาเอาหน่อย
อ่าพี่มาเลย
สามอันยี่สิบ
ครับ
สูตรน้องเดี๋ยวจะส่งไปให้น้องแป้งทางเคอรี่
ได้ครับได้ โอเค โอเค
<laughs> นะ
สามแผ่นนะพี่นะ เอากรอบไหมของพี่
ครับ เอากรอบครับ
โอเค
นี่ครับ ตกลงสามแผ่นยี่สิบจริงไหมเนี่ยผมพูดเลย
ไม่ผมขายแผ่นสิบบาทแล้ว แต่ว่าผมคิดให้พี่สามแผ่นยี่สิบ
เอาเอาเอาสองแผ่น ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาคิดตามราคาเอาสามสิบก็ได้
เดี๋ยวผมเลี้ยงแล้วกันในแผ่นหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เอาเอาตามนี้แหละไม่เดี๋ยวขาดทุนไม่เอาไม่เอาเอาตามนี้นะครับ
ผมลดให้
ไม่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 ลดเอาเกรงใจมาก
ลูกค้าประจำ ขาประจำไงพี่
อืม อ่าเอางั้นนะ
อ่าโอเค
อ่างวดหน้านะอัปเดตนะครับงวดหน้าต้องซื้อแผ่นละสิบบาทแล้ว
อ่าโอเค
<laughs> จากปกติเป็นละเจ็ดบาท นะคนคนก็เยอะเดี๋ยวคนก็เริ่มมีมากินเนาะ
ใช่ครับ มีคนเยอะแล้วครับ ตอนนี้มันหนาว
เออคนก็เริ่มมาเที่ยวเนาะ
หน้าหนาว ครับมันเย็น
อันนี้จะอันอันนี้เป็นร้านข้าวซอยทั่วๆไปนะโอ้ข้าวซอยที่ขายดีมากเลยอ่ะ อันอันนี้ไม่คนมาไม่ค่อยเห็นเลยปกติจะเป็นร้านไข่ปิ้งไม่ใช่เหรออันนี้เป็นร้านเปิดใหม่
อ่าไม่ใช่ครับ ไข่ปิ้งจะอยู่ตรงนี้ยังไม่มาเลย
นี่เออ อ๋อยังไม่มาเลย
ครับอันนี้ข้าวซอยจะอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อครับ
ครับ
ข้าวซอยขายดีมากเลยอันนี้ข้าวซอยไตเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ข้าวซอยไต
ปกติร้านนี้มีใช่ไหมหรือไม่มีผมไม่เคยเห็น
มีครับมี
ผมไม่ได้สังเกตเลย
ครับมีตลอด <laughs>
อ่าครับ นี่ครับแต่เราจำร้านโทน่าได้โทน่าก็จะมีสองร้านกับน้องคุณแป้งน้องแป้งจะชอบแวะร้านนี้ <laughs> ก็จะมีร้านนู้นอีกหนึ่งร้าน
ใช่ครับ ใช่ ไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลยเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้ไปครับก็นั่นแหละครับตั้งแต่นั้นแหละ
เอาไหนครับ
โอ้ ดูก่อน โอ้ ดูก่อน ดูก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินไปดูครับ เดินไปแค่สุดด่านนะครับ แล้วก็จะเดินกลับมา เดี๋ยวจ่ายตังค์น้องเขาก่อน โอ้โห ดู น้ำพริกถั่วเน่า
ครับ น้ำพริกถั่วเน่าครับอันนี้
แตงโมบ้านป้า
หมดไหมครับเนี่ย ยังหมดอยู่นะ ขายนี่ยังหมดอยู่ใช่ไหมครับ
หมดอยู่ครับ
อา แต่
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ดึก ดึกไหมอะ
ไม่ดึกครับ ประมาณสามทุ่มก็ไม่มีคนแล้วครับที่นี่
อ๋อ สามทุ่มไม่มีคนแล้วเนาะ
สามทุ่มก็เริ่มเก็บกันแล้วครับ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวมาเอาได้เปล่า
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะขอบคุณครับโอ้นะ
ครับ
สิบบาทแล้วนะ งวดหน้ามันต้องแผ่นละสิบบาท <chuckles> ขอบคุณครับ
ครับผม
ดูดูบรรยากาศ โอ้โห ร้านนี้ทำไมคนเยอะจัง อ๋อ นี่นี่นี่ อ๋อ ร้านนี้ก็มี สวัสดีครับ ทักทายนะครับ วันนี้ไปซื้อนั่นนะ
ไปแม่ฮ่องสอนอีกไหม
ไปครับโอ
เออไปบ้านน้องม้ดอ่ะ
ครับ เดี๋ยวไปครับขอบคุณครับ
รู้บ่อยนะรู้บ่อย
ครับอืม ขอบคุณครับ นี่ก็ยิงร้านนะ นะ อ่ะ โปรโมทร้านให้ก่อนกันแล้วกันนะครับ วันนี้นะ <chuckles> ขอบคุณครับ อ่า โอเค แล้วก็จะเดินไปกันเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นร้านพวกคล้ายๆกับ เอ่อ ข้าว ข้าวเส้น อะไรเขาเรียกว่าอะไร ข้าวซอย อ่า มีเรืองเลยนะครับ อ่ะ ก็มีหลายร้านนะครับ อยู่ที่ว่าจะกินร้านไหนร้านไหนครับ โอ้ มีเพลงนะ หันหัวกลับเลย ไส้กรอก ไส้อั่วนะครับ แล้วก็โรตี นี่นะ ถือว่าเรามาเดินตลาดครับ ถือว่าไม่ยาว แต่ว่ามีสองฝั่งนะครับ ยังไงก็มาเที่ยวมาอุดหนุนก็ได้ครับ ช่วงนี้น่าจะเริ่มฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ เนี่ย อาหารไทยเยอะมากเลย ลำลาบรรยากาศวันนี้ไปก่อนนะครับนะ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับ ในการเดินทางมาที่แม่สายของผมนะครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เส้นทางเชียงแสนยังไม่ไปนะครับ เพราะว่าน้องแป้งยังอยู่อีกหลายวันนะครับ พอดีเห็นหน้าตาพระเอกมาก็เลยอยู่อีกหลายวัน โอ้นี่เป็นผัก เป็นผักก็น่ากินนะ น่ากินมากเลย ขอดูนะครับคุณป้า โอ้ย ผักต้ม
อันน้ำพริกจ้า
ถ้า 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 ถ้าไม่กินข้าวเหนียวก็ต้องกินผักต้มอะไร อื้อหือ น้ำลายไหลเลย เจอผักต้ม ถุงเท่าไหร่ครับป้า อันนี้นะ
น้ำพริกไตพี่ น้ำพริกไต
น้ำพริกไตนะครับเอาเอาครับ
ครับอร่อย อร่อย ยาย
น้ำ น้ำพริกอะไรมั่ง น้ำพริกซังอะแม่
อันนั้นพริกอันไหน
ไอ้ซังเนี่ย
เอออันนี้น้ำผัก
อ่ะ อ่าไหนเป็น เป็น อันมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้น้ำพริกปลา อันนี้น้ำผัก แล้วก็อันนี้เป็นมะกอก
น้ำผัก มะกอก โอ้
อ่า แล้วก็ใส่ตาแดงด้วย
อันนั้นฉันกรอกนี่อันนี้นี่
อันนี้ซัง
อันนี้นะพริกปลา
อันอันนี้เป็นมะเขือเทศ
อันนี้ มะเขือเทศนะครับ
ครับ
เคยสบ
เอามะเขือส้มป้า
แล้วน้ำพริกหนุ่มก็มี
เอา เอามะเขือส้มอยากกินอยู่
เอาพักตัวอย่างเนาะ
อ่า
อันนี้ว่ะ
หนึ่งถุงครับป้า แล้วก็ผักชุดหนึ่ง
แล้วก็ โอเค เอาผักจ้อมหวานหนึ่งผัก
นี่ไง อ๋อ นี่ เอาผักจ้อมมาหนึ่ง <chuckles> อ่า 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 นี่นะ เน้น เน้นมะเขือ ผมชอบกินมะเขือนี่ดีกว่า อันแน่มะเขือเผานะครับ ฉายาผม ฉายาใหม่ เดี๋ยวรู้จัก ใครมาล้อเลียนผมนะ เดี๋ยวรู้จัก นี่มีสาวล้อเลียนนะ เดี๋ยวรู้จัก ก็คือ
สวยนะ
นี่นี่แม่ รวมเลย ใส่เลยแม่ ก็คือค่ะ
เออ ชาวบาทนะ
ซาวนะแม่นะ
อ่า
ซาวบาทซาวบาทแม่อ่ะจมค่ะ ซาวเนาะ แม่มองครับแม่ แม่คุณจะอ้าวโอเคไปหาป้าจ๋ามครับนะ แล้วก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับ โอ้ป้าจ๋ามก็ขายดีนะ
เหมยอันเลินตามครูไอ้บอกมันว่า
เมยเคยเป็นครูอย่างครูดีแล้ว
ป้าจ๋ามได้ยังครับ
มันเลิน เลินตามครูอ่ะ บอกครูคือครูไอ้เนอไอ้บอกเหมยเลินตามครูอ่ะ
ดีแล้ว ครูครูมาเอานะ
เจ้า
กี่บาทป้าจ๋าม
ได้แล้ว
จำราคาไม่ได้เนี่ยไม่รู้ว่าราคาขึ้นหรือราคาลด
สองร้อยห้าสิบลดก็ได้เอาสองร้อยก็ได้
เอาสองร้อยสิบดีกว่าป้าอย่าเลย คนนี้ไม่ค่อยมีอยู่
เอามาซาบาทกับพอลูก
ไม่เอาอ่ะมีห้าบาทพอดีเลย
เออ
มีแต่คนลดให้มาที่นี้เดี๋ยวกลัวตัวเองเหลือเงินเยอะไง
อื
<laughs> ตังเติมน้ำมันยังไม่ค่อยจะมีในช่วงนี้
ม ก็นั่นแหละเอาสักไป
ไปเอาเอานี่แหละป้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับครับไปแล้วครับป้าโทวันนี้ลูกสาวไม่มาช่วยเลยคุณป้า
ค่ะลูกสาวไปเรียนหนังสือแล้วค่ะเข้ามหาลัยแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับอ่ะโอเค ได้ร้านขนมเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปเอานมสดแล้วก็เอาพวกอะไรอ่ะ ไอจะมีขนมปังอีกเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ถือว่ามาดีครับนะ สองมือสองไม้นะครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวด่านเปิดจะคึกคักกว่านี้นะครับนะรอชมการเดินทางของผมต่อนะครับยาวๆนะมอเตอร์ไซค์เข้าเข้าไปต่างประเทศเนี่ยน่าจะเข้าลาวก่อนนะมีมีอยู่นะครับแล้วก็นี่สำคัญเลยไหม ติดติดกระเป๋าแล้วกระเป๋ามีโลโก้อันเนี้ยถือว่าด้วยเดี๋ยวไปรอดูอัปเดตมอเตอร์ไซค์ของผม ไปนะครับ